ช่องด้วยนะครับ ครับผม เพจ Top ThaiLand นะครับผมเพจ Top ThaiLand นะครับก็ขอสวัสดีครับทุกคนนะครับ มาพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากเบิ่งไงเด้อ ฝากให้ฝากดูหน่อยนะครับนะ วันนี้ก็มีเมนูสปาเกตตี้เลยนะครับเมนูฝรั่งฝรั่งฝรั่งหน่อยนะ วันนี้ผมไม่ได้แค่จะมาถ่ายให้ดูนะครับผมก็มีสูตรมีสูตรมาด้วยสูตรง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะฮะ อ่ากินดิ อ่า อร่อยป่ะ นิ้วมือ โรซ่าใช่ไหมโรซ่าเนาะ
ทักไม่อะไร
ฮะ
ทักไม่
อะไร
พี่แก้วอยากกิน
กินอะไร
อืม
ยัง
อืม
อะไรปะ
กดลงดีๆมันกินเส้นกับน้ำมันก็พอดี
อืมอร่อยอร่อยอร่อยอยู่
อืมตอนเราชิมมันเราก็ว่ามันเปรี้ยว
อืม โอเค ผมก็ขอตัดมาที่ภาพตรงนี้เลยนะครับส่วนสูตรอ่าที่ผมบอกว่าผมจะบอกสูตรนะครับซึ่งเราไม่ต้องลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับส่วนสูตรตัวนี้เนี่ยของผมเนี่ย ซึ่งบอกปากเปล่าฟังเฉพาะหูก็น่าจะจำได้นะครับเพราะว่ามันขั้นตอนมันน้อยมาก ถ้าทำเป็นวัตวัตถุดิบที่เราต้องเตรียมก็คือมีเส้นพาสต้านะครับหรือว่าเส้น อ่าสปาเกตตี้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกซอส ซอสนี่จะใช้ของโรซ่านะครับเป็นซอสมะเขือเทศแล้วก็จะมีแฮมแฮมแผ่นเนาะแล้วก็จะมีหอมหัวใหญ่แล้วก็หมูสับนะครับ ก็จะมีองค์ประกอบอยู่เท่านี้เองนะครับผมอ่าเริ่มต้นเลยก็คือถ้าทำน้ำราดนะครับก็จะใช้อยู่ที่ อ่าน้ำราดของมันก็คือเราจะตั้งกระทะไฟกลางแล้วก็ ผัดอ่าใส่น้ำมันเทน้ำมันไปนิดๆหน่อยๆนะฮะประมาณสองช้อนแล้วก็ผัดผัดหมูหมูบดแล้วก็พวกหอมหัวใหญ่พาสต้าแล้วก็ค่อย ให้ได้ที่พอมันสุกแล้วก็ค่อยเท อ่าซอสโรซ่าลงไปนะครับก็คือการทำของมันก็ประมาณนี้ครับ ก็ผัดไปสักพักก็คือใช้ได้แล้วครับผัดสุกเนาะก็คือใช้ได้ ไฟพอประมาณนะครับไฟกลาง จากนั้นก็เสร็จเสร็จ ในการทำซอสนะครับส่วนเส้นพาสต้าเราก็แค่ต้มต้มให้มันสุกนะครับสุก สุกแล้วก็นำมาพักนะฮะ หรือว่าจะมีน้ำมันมะกอกก็อาจจะใส่ไปสักช้อนสองช้อนแล้วก็คนเพื่อให้เส้นมันมันลื่นนะฮะ ลื่นดีนะครับนุ่มลื่นเนาะ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ดูกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจสู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนบ้านนะครับผมสำหรับเพื่อนบ้านที่ดันกันมาตลอดนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับ